ครับเราเปิดพลอยกุสตาขายให้ดูแต่ละกล่องแต่ละกล่องนะครับ เปิดกุพลอยสตาร์นะครับเปิดกุเลย เป็นล็อกของพลอยสตาร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็น พลอยสตาร์ที่มีดาว ที่มีดาวแฉกๆนะครับ พลอยสตาร์ตัวนี้ เป็นพลอยสตาร์เก่านะครับเก็บไว้หลายปีแล้วนะครับ เนื้อเอามาดูตอนนี้ก็ ใช้ได้นะครับ ยิ่งดูก็ยิ่งสวยเก็บนะครับสตาร์พลอยนะครับ เพราะว่าตัวเลือกที่สวยๆมันก็เริ่มหมดลง ที่อยู่ก็กลายเป็นตัวเด่นขึ้นมานะครับ ที่อยู่ก็กลายเป็นตัวเด่นขึ้นมาเพราะหมดไปเรื่อยๆนะครับวันหน้าก็จะเรียกว่า หายากจริงๆอย่างบางคนก็เลย ยังคิดเลยว่าพลอยจันทร์ หมดแล้ว ยังมีเหลืออีกเหรอ เอาออกให้เขาดูหรือว่าบอกเขาว่าเป็นพลอยจันทร์เขายังงงอะว่า เอ๊ยยังมีอีกเหรอมีจริงเหรอ ก็สำหรับคนเก็บก็มีนะครับผมก็บอกว่าอย่างนี้ถ้าคนไม่เก็บมันก็ไม่มีแหละถ้าเป็นพ่อค้าก็ขายหมด แต่ที่เราจะโชว์หรือเปล่าวาระ โอกาส ถ้าไม่ใช่โอกาสที่ต้อง ใช้ทุนมาทำประโยชน์แล้วคงไม่ได้ออกมาโชว์อย่างนี้ค่อยๆขายนะครับ ว่านานวันก็ยิ่งมีราคา นะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ